สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องแล้วทุกคน ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ เราก็มากับพี่ๆวง
MAMAMOO
ถูกต้อง เพราะว่าเพิ่งแบบว่าปล่อยซิงเกิลใหม่มานะคะ
ใช่
ก็เลยอยากรู้ว่าความ MAMAMOO เนี่ยจะ
ยังไง
แซ่บแค่ไหนนะคะผม
แซ่บแค่ไหน คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันเนาะ
คาดหวังและตั้งตารอ
ใช่ใช่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมมาก
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ไป
ไปดูกัน
ไปดูกันเ
ดูกันเ
เล
ลย
ย
ลย เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ มุมมุมมุมมูช
น่ารักมาก
อย่าลืมไปติดตาม reaction เต็มๆได้ใน Facebook นะคะฝากกดติดตาม
Facebook
WatchWhy Channel ด้วยนะครับ
ใช
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะฝากด้วย
ขอบคุณค่ะ
่
ครับ
ทุกคนน่ารักมาก
ไม่ค่อย
ชอบ
นี่เป็นแบบ
ชอบ
เป็นเพลงแบบน่ารัก
ต้องบอกเป็นเพลงแรกของMAMAMOOที่แบบ
ดูแบบไม่ได้แบบ
เออสดใสอะ
แซ่บขนาด
แซ่บ
คือ
นั้น
บาสมาก
เหมือนกับว่าเราอ่ะก็อาจจะตามเฉพาะเพลงที่มีความ
แซ่บ
ใช
แซ่บๆอะแต่พอ่สไตล์น่ารักสดใสเงี้ยเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูมากสักเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเพลงสไตล์
ใช่ เขาก็มี
มีแบบนี
แบบนี้อยู่เหมือ้นกัน
เออ
เพลงช้าๆไปเลยก็เพราะเยอะมากนะ
ใช
จริ่งๆเป็นวงที่มี performance เรื่องเสียงเรื่องการเต้นการแรปชัดเจนทั้งแบบ
ดีเนาะ
ทุกคนอะ
ทั้งวงเลย
อืม
เสียงดีมากและคือ
ทุกคน
จริงชอบมากเลย
ทุกคนเพลงดีมาก
สดใสมากอ่ะ
เพลง summer มาก
จริง
ใช่
เพลงแบบ
แม้ไม่รู้ความหมายแต่เรารู้สึกว่าเออมัน feel good
อันเนี้ย
แป๊บเดียวร้องได้แล้วอ่ะ
เพื่อนอ่ะบอกว่าความหมายเพลงอ่ะมันจะเหมือนกับว่าขอบคุณแฟนคลับ เป็นเพลงที่ขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอัลบั้มพิเศษ
อ่า
รวมเพลงฮิตแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ปล่อยมาสักสองเพลงแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่ปล่อย
อ๋ออยู่ในอัลบั้มนั้นใช่ไหม
อ่า
มาแล้วก็เป็นในเป็นหน่อยมาขอบคุณแฟนคลับ
มา มามามัช
มุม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 มัชอะไรนั่นแหละทุกคนน่ารักมากเราชอบการ
มุมวัช
ทำสีของ
อ่า
MV นี้มาก
Color grade ตาแตกมากแม
color grade ทุกคน
่
โทนเป็นสีฟ้าแต่ภูเขาอะ
เป็นสีชมพู
สีชมพู
ทุกคน
อมม่วง
โอ้ย
ถามว่าทุกคนลองไปนับนาทีในฉากที่มีภูเขาอยู่ ที่อ้อมเคยเล่าให้ฟังว่ามึง color grade อะ
เกรดนับวิ
ต้องทำเป็น
ต้องทำเป็นวิทุกคนแล้วภูเขาเนี่ยอยู่เท่าไหร่ทุกคน
เกรดนับ ใช่
เยอะเนาะฉากนั้นล่ะ
อยู่เยอะมากฉากสระว่ายน้ำอะก็คือเยอะ
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ
เออแบบดี
มากๆฉากเต้นสระว่ายน้ำอะ
น่ารัก
อืม
เยอะมากๆทุกคน
ชอบ
แต่ค่ายเกาหลีอะเป็นอะไรที่เขาถ่ายทำมาแล้วเขา color grade
เขาสู้กับ color grade
แบบสู้
แบบ
จริง
ตาแตก
แบบสู้ตาแตกแม่
จำสมุยได้ไหมฉากตอนดูโอ้โห
โอ้โห
กูไม่เคยพบเคยเห็นว่าแบบสมุยของจริงอาจจะได้แบบ
จริงอะไรคือเพลงของ Girls' Gen นะคือ
ใช่
girl group อะจะชอบเล่นกับแสงสีอะไรแบบชัดเจนไปเลยMAMAMOOก็เป็นอีกวงหนึ่งที่
เออ
MV อะตาแตกตาแตกมากคือไม่ธรรมชาติไปเลยอย่างเพลงช้าที่เต้ยเคยเปิดให้ดู
เลิศ ใช่ เออ
ก็จะเป็นแบบเนี้ย คือแต่งให้รู้ว่าแต่งแบบมึงเกิดมามึงไม่เจอมึงไปมึงตามมึงไม่เจอวิวแบบนี้หรอกแต่มึงต้องมาดูใน
แต่ง ใช่
MV นี้จ้าถึงจะเป็นสีแบบนี้
ใช่ แล้วถามว่า
ฟ้าเป็นฟ้ามากเลยนะ
แบบสวยไหมสวย
สวย ที่พี่เด่นออกมาจากนึกออกปะ
เราชอบที่ชุดเขาแบบปกติธรรมดาคือ
ใช่ ชุดธรรมดา
อืมน่ารัก
มึงมันแบบ
แต่ว่าเป็นธรรมดาที่เป็นสไตล์ของตัว
มันดีอ่ะ ใช่
ใช
เอง
ใช่ใช่เราชอบวงนี้อย่างหนึ่งคือ
่
character เขาจะฉีกกัน
โห
ไม่ซ้
มาก แล้วเป็นการรวมตัวที่แบบเขาก็แตกต่างกันไปเลยสิจ๊ะแต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันเฮ้ย
ครบอ่ะ
ำน่ารัก
มันดันกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ลงตัว
คือทุกคนจะมีสไตล์ของตัวเองแต่พอเอามารวมกันปุ๊บกลายเป็นความอร่อยแบบกลมกล่อมอ่ะครบรสอ่ะ
เออ
โอ้ยพี่สาวของเราเริ่มที่คนไหนดีคะ
เริ่มที่พี่ฮวาซาก่อน
ว่า
ได้
โอ้ยคิดถึง
โดนเตรียม F ชุดลูกไม้นั้นแล้ว
เตรียมแล้วค่ะสวยมากเนาะ
สวย มึงสวยจึ้งจึ้ง
ที่เป็นเกาะอกแบบนั้นใช่ไหม
เลือกปะ
สวย
ต้องมาอยู่ตรงนี้
สวยตรงนี้
ชุดแบบจึ้งจึ้งมากแม่ชอบเราชอบคือเราอะชอบ body เขาเป็นการส่วนตัวเราก็ช
หน้าเขาด้วยอ่ะ
อบเขาเลยแหละเราชอบเขามากๆแบบเขาเป็นคน charisma เนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบ
จริง
มีเสน่ห์จังเลยอะ
เคลื่อนไหวอะไรแบบ
มี inner ในใบหน้า
เหมือนเขามีจริตในทุกท่วงท่
ใช
ใช่
าแบบ
่
แล้วหน้าเก๋หน้าไม่ซ้ำแล้วก็แบบดึงตาเราไปแบบตามเพลง
ชอบเออ
ผมสวยงาม
ได้
แล้วคือแบบพอร้องก็ยิ่งมีเสน่ห์อ่ะ
แบบ
ผมน้ำเงินดี
จริง
ผมน้ำเงิน
มากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ
ไม่ไหว
ชอบชอบชอบ
สวย
โอ้ย
ชอบแล้วก็ชอบอีกฉากหนึ่งที่ฉากอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วก็มีแบบว่า
ฟุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟริ้ง
ปริง
นี่คือความฝัน
เออ อยากแบบนั้น
เออพี่สาวเออแบบไปดู
อยากแบบว่าอยากแบบอาบน้ำแล้วก็มีคนยิง paper shoot เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไป แช่ในน้ำในอ่างแล้วก็ให้เพื่อนอยู่ในมุมแล้วก็ยิง paper shoot
เป็นแบบพี่
ตอนอาบน้ำ
อะไรอย่างนั้น
ฮอสา
จริง
น่ารักอ่ะ
ได้เสื้อมาก่อนไปเอาเสื้อมา
เออ
เออ
ไปหา
เดี๋ยว F เสื้อก่อน
เสื้อมาก่อน
F
ทุก
อืม
เสื้อกัน
คน
เสื้อก่อนหนึ่ง
หนึ่ง F เสื้อกันหนึ่ง
แล้ว look แบบ คือเราว่าดีทุก look เลยอะ
จริง
จริงคือ look MV เนี้ยมัน
เนาะ
contrast มากเลยนะถ้าทุกคนไปนั่งดูอ่ะมันจะเป็นชุดแบบชุด
เนาะ
ชุดชุดอย่างเงี้ย
จุด
เหมือนตัดสลับกัน
เออ
จริงแล้วก็แบบมันอาจจะแบบไม่ได้ดูเหมือนมาใน MV เดียวกันแต่พอเขามาร้อยเรียงเฮ้ยมันน่ารักนะ
เออ
มันดูเป็นเพลงที่แบบฟังได้ในหลากหลายโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้
look character ไม่ซ้ำเลยแตกต่างกัน
เต้นง่ายด้วยอ่ะ
ใช่ คนที่สองขอไปที่พี่โซล่าก่อน
อืมของพี่เต้ยอยู่ในใจ
ขวัญใจฉันทุกคน
โซล่าน่ารัก
พี่โซล่า
พี่โซล่านี่ก็คือแบบน่ารักมากและคือความ
โซล่าน่ารัก
vocal นี่คือระดับเทพ
จริง
จริงมึงจำเขานั่งตั่งออกมาได้ใช่ไหม
เสียงแบบ มึง
ใช่ในมาม่าในมาม่า
ตีเต้ยแบบโดนตบแบบพี่สาวนั่งตั่งบัลลังก์ออกมา
ฉันจะต้องลงไปกราบอย่างเงี้ยบัลลังก์ต่างทองในมา
บังลังแต่งทองมา
เขาเขาน่า
ม่า
แพงมาก
รัก
แล้วตอนนั้นเหมือนตอนนั้นพี่เขาตัดผมสั้น
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
ถูกต้อง
ทุกคน
อันนี้ผมยาวเลยสวยน่าร
สวยัเออจึ้ง
ก
แล้วเราชอบตอนที่พี่เขาใส่เดรสสีเดรสที่เป็นเหมือนผ้าถักผ้า
อ่ะ
อ่ะ
ไหมพรม
เป็นไหมพรม
อ่าที่อยู่ตรงตู้
เออ
สี
น่า
สะพาย
นั้นน่ะตู้เสื้อผ้าใช่
รักมาก คน
อยากเอฟหลายชุดอะไรไม่ได้
อยาก F แต่ว่าใส่ไม่ได้
เป็นข้าวหลามมัดแน่นอนแม่
จริง ตัวแตกเราอะตัวแตกแบบ
จริง
จริง
แต่ว่าชุดพี่เขาว่าสวยนะ
ใช
ใช่
แต่เราอะตัวแตก
ฉากที่พี่เขาอยู่ในตู้เสื้อผ้าใช่
ใช่
เขาน่ารัก
ไหม
ใช่
มาก
แล้วคือแบบ
ชุดที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าสวยทุกชุดเลยนะ
เราชอบเวลาที่พี่โซล่ายิ้มแล้วก็หันมาเล่นหูเล่นตาอย่างเงี้ยพี่เขามีความน่ารักมากเลยอะทุก
เออ เออ
จริงเป็นอีกคน
คน
โอ้ย
หนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ
เสียงแบบใช
คือ
ผู้ชายน่าจะชอบนะ
่
character แบบเนี้ย
เราโดนพี่โซล่าตกหนักมากทุกคนแล้วแบบไปย้อนฟังเพลงเก่าๆแล้วคือแบบ
พี่โซล่าเออ
พอฟังเพลงพี่โซล่าเสียงโซล่าแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเคลิบเคลิ้มอ่ะ
จริงเขาเสียงเขาดี
เออ
เขามีความน่ารักแต่มีลุคแบบซนๆอ่ะ
มากเลยอะ
ใช
อืม
เออ่มันดูแบบเป็นผู้หญิงแบบหลายอารมณ์ดีเออ
เนาะ
อืม
แบบแต่งตัวน่ารักก็คือน่ารักแต่งตัวเปรี้ยวก็คือแบบสวยแซ่บอย่างตรงที่แบบ
มีความแบบหลากหลาย ใช่
อ่า
ฉากสระว่ายน้ำที่แบบ
ใส่บรา sport bra ใช่ไหม
ใช
เออน่า
่
sport bra กางเกงยีนนี่โดนต้อง
รัก
จร
เออต้องโคบแล้ว
ิง
sport bra กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
มันเป็นเหมือนเสื้อขอบใสเดี่ยวน่ารักน่ารัก
มึงถ้าเราไปต่างประเทศเราก็ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแคร์แต่ประเทศเราคนมันก็หันมามองเราไง
ใช่โอ
เออ
อารมณ์เสีย
<laughs> โมโม
เนี่ย
โมโห
แต่งได้หมดเลยชุดเนี้ย
โม
เออแต่ได้ทั้งชุดเนี้ย
น่ารักมาก
มาที่พี่ฮวีน
อืม พี่บอกมาของฉัน
ชุด ชุดหมีหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่แน่ใจคือชุดเขาอะคนอื่นอะก็จะเปิดเว้านู่นเว้านี่ใช่ปะแต่พี่คน่เนี้ยเขาชุดปิดถึงคอแต่เวลาเขาเต้นเขาเซ็กซี่มากเลยนะ
ใช่ เอาวอลวอลนี ใช
จริง
ฮาวีอิน
ใช่
่
ฮา
ใช่
น่ารักน่ารักมาก
วี น่ารักชุดแรกๆเขาเป็นเหมือนไหมพรมสีสีชุดแบบ
เออ
เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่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 พี่เตย
สีสี น่ารักมาก
น่ารักจุ๊บจิ๊
แล้วเขาผูกแกะปะเขา
น่ารักมาก
บ
ผูกแกะแบบมัดมัด
ใช่เขาคือคนที่มัดเปรียไหม
นี่อันนี้ใส่กระโปรงกระโปรงกระโปรง
เดี๋ยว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 ไหนสิ
อ้าวไม่ใช่ผิด
มีชุดแรก
กระโปรง
ฉากแรกๆ
ชุดแรก
ฉาก
เลยอ่ะ
ใช
แรกๆเลยพี่
ที่นั่
่
อ้อม
งรวมกันน่ะ
ใช่
และผมส้มก็คือ เปรี้ยวแซบเนาะคือเหมือนเป็นเหมือนในเพลงเนี้ยเป็นคนเดียวที่ทำผม
น่ารักแบบน่ารักอ่ะ
นี่
สว่าง
นี่ไงนี่ไ
น่ารั
น่ารักมาก
ง
ก
ถูกเปียสองข้างแล้วทำผมสว่างแล้วแบบเด้งมาจากคนอื่นเลยเนาะ
เฮ้ยกูมีเสื้อตัวนี้นี่หว่า
สร้อยมุกโดนต้องใส่แล้วนะ
อยู่ข้างบนอ่ะเออ
โอ้เนี่ยคาร์ดิแกนน่ารักมาก
คาร์ดิแกนสีแบบพาสเท
สี
ใช
ลอ่ะ
่
ใช่
โอ้ย
ดูสีน่ารัก
แต่เป็นลุคที่แต่งตามได้นะเพราะว่า
ได
อืม
ชุด้เขาแบบ
ได้หมดเลยอ่
ได้หมดเลยได้
ชุด
ะ
หมดเลย
น่ารักจริงๆถ้าเกิดว่าเนี่ยฉันอยากเห็นพวกเธอใส่
เราไม่บอกก่อนอ่ะต้องไม่มีบีบหรอ
ก็ไม่ได้ดูมาก่อนไงว่า MV เป็นยังไงไง
เออ ไม่งั้นกูเนี่ยคนลุกคนละ
เขาน่ารักมากเลย
ลุกเออ
sport bra กางเกงยีนผ้าใบมาแล
กูไปหา
เดี๋ยว้นี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะไปเอาชุดเดรสพี่โซล่ามาใส่แล้ว
ว โอเคได้
เออ
เดทจุ้มเป็นสปาเกตตี้
โคบโคบเออ
เดทจุ้มตรงนี้
ก็คือแฟนช่องเปิดมาแล้วก็ตกใจอุ้ย
แล้วก็กดออก
อุ้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนนะลูกน่าร
นี่แหละพี่น่ารักมากแล้วคือเสียงร้องก็
ัก เออเป็นอีกคนที่มีเสน่ห์มาก
เสียงสดใสเนาะเสียงเขากังวานมากเลยอ่ะโอ้ยเลิศ
คือแบบ จริง มา คนที่สุดท้ายพี่มุนบ
ไปที่คนสุดท้ายคนที่สี่
มูกายอน
ยอน
ยอน
ความเท่อะ
มึงชุดสูทเขากูอยากไปตัดตามมากเลยอ่ะ
มึงกูจำได้ว่าเขาตาตึงใจกูมากกับโชว์บนเวทีมาม่าไหมหรือ MMA อะที่เพลงฮิปอะ
อ่า
อ่า
เขาแบบ
เขาเท่ไงเขาเท่
เขาแตกมาเขาแรปแบบ
เขาแรปแซ่บ
ใช่เขาเป็นคนแรปแซบ
แรป stun ไปเลยแบบโห
เขา เสียงแบบ เสียงมีเสน่ห์อะไม่รู้เรียกว่าอะไรดีมันมีความเซ็กซี่มันเป็นแบบแหบๆนิดนึง
เป็น ผู้หญิงที่แรปแต่เท่มาก
ใช่
เออเออใช่เป็นคนที่
อะแรปเท่อะ
แต่คือลุคเขามีความเท่อยู่ด้วยอะแต่งอะไรก็รู้สึกว่าเออเท่จัง
เหมือนจะได้แบบรับบทแบบชอบแบบ
อ่ะ
อ่าใช
สปอร์ตสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
่
จริง
เสียงเขาแหบแบบ
ใช่
ใช่เขามีเสน่ห์เสียง
มีเสน่ห์
เขาเราแยกได้
จริง
เสียงลายแรปอะเนาะ
เสียงแรปแข็งแรงมากแม่แล้วเพลงนี้คือแบบเต้นเต้นใสๆแต่เขาก็ยัง carry ได้เป็นอีกลุคหนึ่งที่น่ารักอ่ะ
ไม่ดูผมเปียเขาอะน่า
น่ารักเลย
น่ารัก
จริง
รัก
มันเป็นน่ารักมันจะเป็นน่ารัก
ถักผม
โอ๊ย
ทุกคน
ถ้าบีบมาก่อนก็เหมือนแล้วเนี่ย
ก็
กูเกลียด
เอ
ไม่รู้ไง
อ่ะกูเกลียดอ่ะ
อ มึงแต่งหน้าปกให้เหมือนเลย
ได้ได้งั้นก็เดี๋ยวหน้าปกถ่ายใหม่เป็นถ่ายที่แบบนอนนอนกันอยู่
เออเออ
ยากมากบอก
เดี๋ยวทับกัน
น้องคาดหวังแล้วนะเนี่ย
เลย
เออ
ทุกคนเรารู้สึกว่าเราประทับใจกับพี่พี่MAMAMOO มากๆก็คือ
เออคิดถึง
แบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นวงที่แบบว่ามีเพลงที่เพราะเยอะมาก
โอ้ เป็นเพลงที่แบบจดจำของเราแต่ละคน
เป็นอีกวงที่มี potential เยอะมากๆตามให้กำลังใจMAMAMOO
ๆจริง
กันต่อไปนะคะแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่า
จริง
ความเป็นMAMAMOOก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะเขายัง
ใช่
ใช่
ทำงานวงกันต่อไปยาวๆนะคะยังไง
อืม
ใช่
ยังดีใจ
ในช่วงเนี้ยน่าจะมีผลงานอะไรออกมาเราในฐานะแฟนคลับก็เตรียมสนับสนุนนะจ๊ะ
อืม ถูก
ใช่
ใคร
ต้อง
ครับผม
ที่หลงรู้คลิปนี้อย่าลืมดูไปดูเต็มๆได้ใน Facebook ด้วยนะคะ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมมี 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
Channel
พูดอะไรถูกผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ขอด้วยนะคะ
แล้ววันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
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 บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย
มุมอะไรนะมุม
มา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 มู